ไม่ทราบว่าภารกิจ3x3 ของทุกท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าท่านทำถึงด่านที่ 2 แล้ว ก็หยุดก่อนเลยนะครับ ดูวิดีโอนี้ก่อนทำ จะช่วยประหยัดเวลาไปได้อย่างน้อย 60% อีก 3 ชั่วโมงก็จะเปิดภารกิจรองที่ 5 แล้ว และภารกิจรองที่ 5 นี่ง่ายมากๆ ง่ายจริง ๆ นะครับ แค่พาเข้าไป แล้วก็พาออกมาก็เสร็จแล้ว โปรดทราบนะครับ การพาเข้าไปนี้เพื่อนร่วมทีมก็สามารถพาให้ได้ เพื่อนร่วมทีมพาของ 5 ชิ้นมาให้ ท่านก็เอาใส่ในกางเกง แล้วก็ถอนตัวออกก็จะเสร็จสิ้นง่ายมากๆ ส่วนด่านที่ 2 มีภารกิจรองที่ยากมากอยู่หนึ่งอัน คือการตามหา Ahsarah มันยากตรงไหนครับ ภารกิจรองพวกนี้ส่วนใหญ่ต้องเล่นแบบไม่ตาย มี 2 ภารกิจที่ไม่ต้องไม่ตาย คือการตีบอส 2 ตัว ไม่ทราบว่าทุกท่านหาหมี 2 ตัวเจอไหมครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่ ตอนนี้บอสตัวนี้หายากจริง ๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวแถมยังต้องไป2แผนที่อีก ที่ผมจำได้แม่นคือ ภารกิจปริศนา การหาหน่วยพิเศษพวกนี้มันยากจริง ๆ ครับ หน่วยพิเศษของ Ahsarah ก็เหมือนกับสัตว์หายาก หาไม่เจอเลย แต่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ปลดล็อกแล้วจะสามารถใช้สิ่งนี้หลบหนีได้ ใช้ภารกิจรองที่ง่ายมากๆนี้มาแทน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ เพราะการปลดล็อกด่านที่ 3 ใช้แค่ 22 ดาว เรามาเปลี่ยนภารกิจรอง 5 ดาวนี้ โดยใช้ภารกิจรองที่ 4 และ 5 มาแทนภารกิจรองอันแรกนะครับ เทียบกันแล้ว 4 กับ 5 ง่ายกว่ามาก ส่งมอบไอเทม สังหารผู้เล่น 2 คน ทำภารกิจ Operations 5 อย่าง อันนี้อาจจะต้องแย่งชิงกันหน่อย แต่มันสะสมได้ใช่ไหมครับ แล้วภารกิจนี้ยังมีบั๊กด้วย แค่ระเบิดตัวเองก็เสร็จแล้ว อันสุดท้ายคือทำเครื่องหมายและถอนตัว เทียบกันแล้วภารกิจนี้ยากกว่าภารกิจนี้ แน่นอนว่าคนเยอะกว่าเยอะครับ ทุกท่านคิดว่าภารกิจแรกยากกว่า หรือภารกิจ 4 กับ 5 ยากกว่าครับ สามารถพิมพ์ตอบในคอมเมนต์ได้เลย คนออกแบบเกมก็เหมือนกันนะ คนอื่นหลอกให้เข้ามาแล้วค่ะ เอาอันยากไว้ข้างหลัง เขาทำตรงกันข้าม เอาอันยากไว้ข้างหน้า ผมนี่ร้องไห้เลย เอาละเรามาต่อกัน ดังนั้นถ้าท่านเพิ่งเริ่มทำด่านที่ 2 อย่าเลือกภารกิจนี้เลยครับ เลือกอันข้างล่างนะครับ ยังไงก็ไปถึงด่านที่ 3 ได้ ผมบอกได้เลยว่าทำอันไหนได้ก็เอาอันนั้น ถ้าทำภารกิจหมี 2 ตัวไม่สำเร็จก็ไม่ต้องทำต่อ เอาละตอนนี้สอนได้แค่นี้ครับ ถ้ามีประโยชน์กับท่าน อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย